โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย เบ้อเร่อเลย กระโดดลงมาใส่เรานะ ไม่ต้องกระโดดลงมาใส่เรานะ โอ้ สง่างาม อันนี้เพิ่นเอามาปล่อยบ่เฮ้ยจังได นะ
ไปอยู่แถวนี้
ก็เจ้าเอามาปล่อยบ่ฮะ
ไปไม่อยู่แถวนี้
อย่าโดดลงมาเด้อ <laughs> ย่านอยู่เด้อ <laughs> พากันย่างอ้อมออกไปไสนี่
ทางออกไหม
เอ้ามันบ่ได้ออกทางเมื่อกี้นี่วะ
บ่เห็นบ่กับป้ายเขาออก